มาทำโต๊ะแคมปิ้งสักตัวนะ เป็นไม้เขาเรียกว่าไม้พาเลทก็คือไม้ที่ใช้ นะครับแล้วก็เอาไม้ตัวนี้มาแบ่งครึ่ง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเอ๋พาเที่ยวครับ สำหรับวันนี้น้าเอ๋ก็อยากจะ มาทำโต๊ะแค้มปิ้งสักตัวนะ สักตัวหนึ่งแล้วก็แบบ ใช้ไม้นะครับซึ่งไม้เนี่ยน้าเอ๋ก็ได้ ไม้มาจากที่เขาทิ้งแล้วเนาะเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้พาเลทก็คือไม้ที่ใช้สำหรับรองตัว เวลาเขายกใช้รถ โฟล์คลิฟต์ยกสินค้าขึ้นนะครับก็จะเป็นไม้พวกนั้นก็ ถามว่า จะทำรูปแบบไหน อยู่ในหัวอยู่หลายแบบนะแต่ว่าก็อยากจะ ถามความคิดเห็นนะครับว่า หลายท่านเนี่ยถ้ามีประสบการณ์ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยบอกผมเข้ามาหน่อยว่า ควรออกแบบสไตล์ไหนหรือทรงไหนดีพวก ก็เดี๋ยวมีตัวอย่างไม้ให้ดู นี่ครับ ก็มีไม้ตัวนี้เนาะ ก็เป็นไม้พาเลทผมมีอยู่หลายไซส์ นี่ ผมมีอยู่หลายไซส์นะครับ แล้วก็อันนี้ นะฮะ นะครับ ก็ สองแผ่นนี้นะครับมันก็จะมีความกว้างไม่เท่ากันนะแล้วก็แต่มีความหนาเนี่ยเท่ากันนะครับ ออกแบบก็คืออยากให้ตัว top เนี่ยมันสามารถตัว top ที่วางของเนี่ยนะครับมันสามารถม้วนเก็บได้นะครับโดย ขานะครับขาตั้งผมกะว่าจะใช้ตัวนี้นะครับซึ่งมีความหนาเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไม้ตัวนี้มาแบ่งครึ่ง นะครับแล้วทำลักษณะสมมุติว่าเราแบ่งครึ่งแล้วนะ โอ้หยิบอีกอันนึง สมมติว่าแบ่งครึ่งแล้วแล้วก็ทำลักษณะไขว้ลักษณะนี้ฮะ ไขว้ลักษณะนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามองภาพออกหรือเปล่าไขว้ลักษณะนี้นะครับ แต่ไม่ใช่สูงขนาดนี้นะ ผมจะทำให้มันเตี้ยลงกว่านี้อีกนะครับแล้วก็มีท็อปวางอยู่ข้างบน นะครับ เหมือนสเปคหรือไซส์เนี่ย ผมก็จะทำให้มันสูงกว่าเก้าอี้ตัวนี้นิดหน่อยนะครับ ก็สูงหรือประมาณสัก เนาะสัก 50-60 เซนเนาะอยู่ในช่วง 50-60 เซนนะครับเพราะว่ามันจะวางของแล้วเวลาตักของกินหรือทำอาหารปรุงอาหารหรือวางของอะไรพวกเนี้ยมันจะหยิบง่ายแล้วก็ คิดว่าขนาดมันคงไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะครับเครื่องมือที่ใช้ก็คงจะเป็นพวกสว่านเนาะ สว่านนี้ผมไม่ได้หยิบมานะครับคงจะเป็นสว่านแล้วก็เป็นลูกหมู นะครับลูกหมูซึ่ง ตัวนี้ผมยังไม่ได้ถอดใบออกเนาะเวลาใช้จริงๆเราก็จะใช้ใบนี้ ลูกหมูขนาด4นิ้วนะครับใบนี้จะเป็นใบที่ใช้ตัด กับ ตัดไม้นะครับโดยเฉพาะเป็นพวก ตลับเม็ดนะ แล้วก็พวกไขควงหรืออาจจะมีครีมหรือว่า อุปกรณ์อย่างอื่นนะใครมีแนวคิดยังไงช่วย แนะนำผมหน่อยนะครับผมอยากลองทำดูนะครับมัน อ๋อผมลืมไป ในตัวของไม้ตัวนี้เนี่ย มันยังไม่มีการได้ขัดมาเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นภาษาช่างไม้เขาบอกว่าใส่กบนะฮะใส่กบคือใส่พวกเสี้ยนพวกอะไรพวกนี้ออกไป นะ เนี่ยมีหลายชิ้นเลย เนี่ยฮะมีหลายชิ้นเลย นะครับเพียบ เนี่ย ก็ลองมาดูในคลิปถัดไปนะครับ ว่าผมจะทำยังไงต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า โต๊ะแคมปิ้งผมจะออกมาเป็นแบบไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ